อำเภอราศีสไลยร่วมกับสภาวัฒนธรรมองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสสสและทีวีไทยขอเชิญพี่น้องร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีวัฒนธรรมแห่งสายน้ำการแข่งขันเรือยาวประเพณีประจำปี 2555 19 ถึง 21 ตุลาคมนี้ณลำน้ำมูลอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษ
นี่
เนี่ยเขาเป่าในเหือเขาเป่าในเหือแนวนี้เลย
ตอนเป่าเด้อบ่ อ่า
บ่มีเจ้าอะไรอื่นดอก
เออแล้วคนก็ย้อนน้ำเด้ ครับครับ แล้วเลยเด้บานนี่
ตายเรื่อย
แล้ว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 เอา
จังหวะแล้ว
มิแต่ทดสอบเด้บาน เอาไปเป่าได้แล้ว นี่
โอเค
มาดิ มันสิมีอยู่สองจังหวะเด้อ เร็ว กับซ่า
จังหวะเร็วครับ
ที่ว่างหันเร็วบ่
ครับจังหวะเร็วครับ
นี่เอาเร็ว มีกลองมีหยังเด้มีชิงมีฉาบเด้นี่
มาใส่นำกัน
ครับ นี่ล่ะจังหวะเร็ว
เป็นชุดของมัน
ฟ้อนย้อนยุคเขาเอิ้น จังหวะขึ้นเฮือแข่งเรือได้ต่อย
เลยล่ะ
ฮึบ ว่างฮึบ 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 ว่าง อยู่ในเรือเด้นี่
ครับผม
นี่แหละขั้นตอน
โอ้โอเคครับ
ครับ
แก้ขาใต้เลย